ขอบคุณทุกๆคนสำหรับกำลังใจที่มีให้กับพี่ปิงนะสำหรับใครที่ชอบรายการแบบนี้ของพี่ปิงนะสำหรับความรู้เกี่ยวกับประเทศจีน หรือว่าภาษาจีนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ follow subscribe กันเอาไว้นะฮะจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะครับและถ้าหากว่าใครอยากเห็นพี่ปิงทำคอนเทนต์อะไร พิมพ์เข้ามากันได้เลยนะครับทุกคน ทุกคนครับวันนี้นะฮะพี่ปิงก็จะพาทุกคนนะครับมาหาคำตอบกันนะครับว่าคำศัพท์ที่มันมีความเหมือนมีความคล้ายกันนะครับทั้งสองตัวเหล่านี้นะครับมันใช้งานอย่างไรหรือว่ามันต่างกันอย่างไรนะครับต้องบอกแบบนี้ครับทุกคนว่าพี่ปิงเนี่ยได้คำถามนะครับจากน้องๆนักเรียนหรือว่าคนที่ติดตามพี่ปิงในช่องทางต่างๆนะครับว่าอยากจะรู้ว่าคำศัพท์ที่มันมีความคล้ายกันในภาษาจีนเนี่ยสองคำนี้มันใช้งานยังไงและมันจะต่างกันอย่างไรพี่ปิงเนี่ยเคยอธิบายไปบ้างแล้วนะครับในไลฟ์แบบไม่ได้เป็นทางการมากนะเพราะฉะนั้นใน อี พี นี้เองนะครับพี่ปิงก็เลยจะมาช่วยอธิบายให้ทุกคนนะครับได้เข้าใจในเชิงของหลักการหรือว่าการใช้งานเบื้องลึกเบื้องหลังของมันนั่นเองนะครับอันนี้เป็น อี พี แรกของพี่ปิงเลยนะครับมาเริ่มกันในคำศัพท์คู่แรกของเราครับทุกคนครับการใช้คำว่าจิงลี่และจิงย่านมันต่างกันอย่างไรอ่าน่าสนใจนะฮะมาพี่ปิงจดพินินเอาไว้ให้ก่อนแล้วกันนะครับว่าตัวไหนคืออะไรยังไงบ้างนะฮะตัวแรกนะครับคือจิงลี่เนาะและต่อไปนะครับก็คือจิงย่านนะครับนี่เลยจิงลี่และจิงย่านนะครับทั้งสองคำนี้นะครับมันจะแปลเหมือนกันเลยนะครับแปลว่าประสบการณ์นั่นเองนะฮะหลายๆคนอาจจะได้ยินว่าพี่ปิงจิงลี่จิงย่านมันก็แปลว่าประสบการณ์เหมือนกันแบบนี้นะครับแต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างกันในเชิงของการใช้งานอยู่นะครับอ่ะพี่ปิงจดคำแปลภาษาไทยกำกับไว้ให้ก่อนละกันนะแปลว่าประสบการณ์นั่นเองนะฮะทีนี้เรามาดูนะครับว่าตัวแรกเนี่ยตัวแรกก็คือการใช้คำว่าจิงลี่นั่นเองนะฮะจิงลี่ประเภทคำของมันนะครับเป็นได้ทั้ง verb และนามเลยนะครับจะแปลว่าประสบการณ์อย่างที่เรารู้กันนะครับแต่ว่าการใช้งานของมันนะฮะคำว่าจิงลี่เนี่ยจะใช้ในบริบทของการพูดถึงประสบการณ์หรือว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั่นเองนะครับพี่ปิงอธิบายแบบนี้แล้วกันนะครับคำว่าจริงนะฮะมันก็คือหมายถึงผ่านนะครับอ่ะแปลแบบนี้ก็ได้นะพี่ปิงอธิบายรากคำศัพท์นะครับจริงจะแปลว่าผ่านและคำว่าลี่นะฮะมันก็คือมาจากคำว่าลี่เชอร์ต่างๆเหล่านี้นะครับที่แปลว่าประวัติศาสตร์หรือว่าเราอาจจะเคยเจอจากการใช้คำว่า日历นั่นเองนะครับซึ่งมันเป็นการพูดถึงช่วงเวลาหรือว่า ไทม์ไลน์ในอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะคำว่าลี่เนี่ยพี่ปิงจะวงเล็บเอาไว้แล้วกันนะครับว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเว ลาหรือว่า timeline นั่นเองนะฮะผ่านประสบการณ์มาจากช่วงของ timeline หรือว่าเวลานั่นเองนะครับ อันนี้คือรากคำศัพท์นะ ทีนี้เรามาดูคำว่า经กับ验นะคำว่า经เนี่ยมันก็คือผ่านเหมือนกันนะครับ และต่อไปก็คือการใช้คำว่า验นั่นเองนะฮะคำว่า验ในที่นี้นะครับมันก็คือจะมีความหมายแปลว่าการทดลองหรือว่าเป็นการทดสอบนั่นเองนะพี่ปิงจดคำแปลไว้ให้นะฮะ ผ่านจากการ ทดลองนะครับ หรือว่าจะเป็นทดสอบก็ได้นะอ่านี่เลยนะเป็นการทดลองหรือว่าทดสอบด้วยตัวเองหรือว่าการกระทำบางสิ่งบางอย่างขึ้นมานั่นเองนะครับ เราสังเกตก่อนเลยว่ารากคำศัพท์คือดังนี้เนาะว่า经历ผ่านตามช่วงเวลา timeline และ经验ก็คือเป็นการผ่านการทดลองทดสอบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนครับเรามาดูนะ经历ประสบการณ์ที่เคยผ่านมา หรือว่าเหตุการณ์ที่เคยผ่านมาก่อนเนี่ยเราจะพูดถึง สิ่งที่บุคคลคนหนึ่งเนี่ยเคยประสบพบเจอเคยผ่านมาในชีวิต สังเกตนะฮะเป็นการพูดถึงประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะครับ และเป็นการเน้นถึงเหตุการณ์หรือกระบวนการที่มันเกิดขึ้นนั่นเองนะฮะเพื่อเป็นการบ่งบอกประสบการณ์ทั้งในด้านดีและไม่ดีต่างๆ ได้เลยนะครับทีนี้พี่ปิงนะฮะมีตัวอย่างการใช้งานในประโยคนะครับ จะได้เห็นภาพกันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะว่า สอง ตัวนี้มันใช้งานต่างกันอย่างไรนะฮะ ประโยคแรก我经历过很多困难นั่นเองนะฮะ我คือฉัน经历คือประสบการณ์过ก็คือเคยนะฮะ很多เยอะมากๆเลย困难หรือว่า困难นั่นเองนะครับ ก็คือหมายถึงความยากลำบากนั่นเองนะครับ ทีนี้นะฮะเราจะสังเกตเห็นเลยนะครับว่า我经历过很多困难หรือว่า困难นั้นก็คือหมายว่า ในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยฉันเคยมีประสบการณ์ที่ยากลำบาก หรือว่าผ่านความยากลำบากมามากมายเลย ดังนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือการใช้งานคำว่า经历ซึ่งเป็นการพูดถึงประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมาตามช่วงของไทม์ไลน์เวลาในอดีตนั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างวันนี้จะพูดแบบโหพูดแบบ Podcast จริงๆนะครับ ก็วันนี้เป็น feel ใหม่นะทุกคนนะครับเป็นการจัดรายการใหม่นะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็ กำลังกำลังทดลองอยู่นะกำลังทดลองอยู่นะครับว่าจะพยายามทำยังไงให้แบบมันดูไม่เป็นแบบเป็นคลาสเรียนเกินนะครับไม่อยากให้มันเป็นคลาสเรียนเกินนะครับก็อยากจะชวนทุกคนคุยนะฮะแล้วก็พยายามที่จะพูดให้แบบมันสบายๆดูชิลๆมากที่สุดนะครับทุกคนถ้ามีคำถามอะไรก็พิมพ์กันเข้ามาได้นะครับใครที่มีคำถามอะไรนะครับก็พิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวปิงจะมาตอบหรือว่าอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับทีนี้เรามาดูในตัวอย่างประโยคที่สองครับทุกคนครับเขาบอกว่า这个经历让我成长了很多โอ้โห ประโยคน่าสนใจนะครับ เวลาที่เราจะเรียนคำศัพท์ หรือว่าดูวิธีการใช้งานของมันนะพี่ปิงแนะนำแบบนี้นะครับ ล่าสุดเนี่ยพี่ปิงก็เพิ่งจะอธิบายให้น้องคนหนึ่งฟังไปนะครับว่าเวลาที่เราอยากจะรู้ว่าคำศัพท์ตัวหนึ่งเนี่ยมันใช้งานอย่างไรนะครับ แนะนำว่าให้ดูที่รูปประโยคของมันครับว่ารูปประโยคในบริบทการใช้งานของมันเนี่ยข้างหน้าคืออะไรข้างหลังคืออะไร มันใช้งานแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ให้ดูจากรูปประโยคโครงสร้างของมันจะรู้เลยนะครับว่าคำนี้ใช้อย่างไรนะครับ ประโยคที่สองเขาบอกว่า这个经历ประสบการณ์อันนี้เนี่ย让我成长了很多ในที่นี้นะฮะก็คือหมายถึงว่า ประสบการณ์อันเนี้ยทำให้ฉันได้เติบโตขึ้นมาเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับ สังเกตการใช้งานนะฮะ经历คือพูดถึงประสบการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นที่ผ่านมาในอดีตนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็เลยหมายถึงว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาในอดีตอันเนี้ยทำให้ฉันได้เติบโตมาเป็นอย่างมากเลย ดังนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสังเกตเลย 经历เราจะพูดถึงประสบการณ์ที่เคยพบเจอมาในอดีต หรือว่าสิ่งที่เคยประสบพบเจอดังนี้นั่นเองนะครับ อันนี้คือ经历นะ อ่านี่เลยทุกคนเข้าใจกันหรือเปล่านะครับว่า经历ใช้งานอย่างไรนะครับ经历จะเป็นการพูดถึงประสบการณ์ที่เกิดขึ้นตามช่วงเวลาไทม์ไลน์ในอดีตนะครับ และตัวที่สองของเรานะครับคือการใช้คำว่า经验นั่นเองนะ经验เนี่ยมันก็คือพูดถึงประสบการณ์เหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยหลายๆคนก็เจอกันอยู่แล้วนะครับประสบการณ์ทั้งสองตัวเลย แต่ถ้าหากว่าเราสังเกตนะครับการใช้งานคำว่า经验เนี่ยมันจะหมายถึง ประสบการณ์ในแง่ของความรู้หรือว่าทักษะที่ได้เรียนรู้จากบางสิ่งบางอย่างมานะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนครับเราย้อนกลับมาดูนะ经历经验รากคำศัพท์เมื่อกี้พี่ปิงอธิบายไปแล้วนะครับคำว่าลี่คือพูดถึงช่วงเวลานะครับหรือว่าเป็นไทม์ไลน์ต่างๆนะครับ แต่ส่วนคำว่าย่านเนี่ยเรากำลังพูดถึงมันคือการทดลอง ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจากการทดลองทำบางสิ่งบางอย่าง จนเกิดเป็นการเรียนรู้ขึ้นมานั่นเอง โอ้โห ทุกคนน่าสนใจมากนะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้หรือว่าทักษะบางสิ่งบางอย่างที่เราทดลองมานะครับ อย่างตรงนี้นะครับพี่ปิงเขียนอธิบายเอาไว้นะว่าความรู้บทเรียนที่ได้จากการปฏิบัติจริงลงมือทำจริง หรือว่าสิ่งที่ผ่านมาจนเกิดเป็นทักษะความชำนาญของเรา ซึ่งโดยทั่วไปนะฮะจะใช้ในบริบทของการทำงานการเรียนรู้หรือความชำนาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ดังนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอย่างประโยคการใช้งานของเราเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนมากๆเลยนะครับว่าในบริบทนั้นเนี่ยเขาใช้งานอย่างไร ประโยคแรก他有很多工作经验คำศัพท์ครับทุกคนครับ他有很多เขามีเยอะมากๆเลย工作ก็คืองานนั่นเองนะส่วนคำว่า经验นะ经验ในที่นี้ก็คือหมายถึงประสบการณ์นั่นเองเรามาวิเคราะห์เพิ่มเติมกันครับทุกคนครับ工作经验นะครับเรากำลังพูดถึงประสบการณ์การทำงานนั่นเองนะฮะทีนี้เราก็ต้องมาวิเคราะห์แล้วนะครับว่าประสบการณ์การทำงานมันคือการที่เราเนี่ยลงมือทำจริงๆอ่าเห็นไหมเช่นลงมือเขียนอีเมลนะครับหรือว่าวางแผนโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะเป็นการเรียนรู้จากการทำงานโทรศัพท์คุยกับลูกค้าต่างๆนู่นนี่นั่นนะเราพูดถึงประสบการณ์ทำงานทุกสิ่งอย่างเหล่านี้เนี่ยแหละครับมันก็คือพูดถึงประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้จากการทดลองลงมือทำปฏิบัติจริงดังนี้นั่นเองนะครับชัดเจนมากๆเลยนะครับ และถ้าหากว่ายังไม่ชัดเจนเรามาดูนะฮะตัวอย่างประโยคที่สองกันเขาบอกว่า他经验过很多困难和挑战คำศัพท์นะครับทุกคนเขาเคยมีประสบการณ์ผ่านความยากลำบาก และความท้าทายมามากมายเลยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราสังเกตนะครับการใช้คำว่า经验ในที่นี้นะฮะมันกำลังเป็น verb แล้วนะครับ经验ตรงนี้เป็น verb นะสังเกตได้จากอะไรนะครับมีคำว่ากู้อยู่นะฮะกู้ก็คือจะแปลว่าเคยนะครับเพราะฉะนั้นคือหมายถึงว่าเคยมีประสบการณ์ผ่านความยากลำบากและความท้าทายมามากมายนั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้นะครับมันกำลังสื่อว่าอย่างไรมันสื่อว่า ฉันเนี่ยเคยได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างผ่านประสบการณ์จากความยากลำบากและความท้าทายหรือว่าปัญหาต่างๆเหล่านั้นนั่นเองนะครับเป็นการพูดถึงประสบการณ์ที่ไปลุยกับมันหรือว่าไปจัดการมันมาดังนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น经验คือจะเน้นไปในเชิงของประสบการณ์ตรงหรือว่าการทดลองทำนั่นเองนะครับจะเน้นไปในเชิงของการทดลองหรือว่า ลงมือนั่นเองนะครับนี่เลยนะฮะคือจากตัวอย่างประโยคของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนครับพี่ปิงสรุปให้ดังนี้เลยนะครับว่า经历经验ต่างกันอย่างไรนะครับ经历จะเป็นการพูดถึงประสบการณ์จากอดีตที่ผ่านมาตามช่วงไทม์ไลน์หรือเน้นเป็นในอดีตนั่นเองนะครับส่วนคำว่า经验นะฮะก็คือประสบการณ์ที่เกิดขึ้น จากการทดลองลงมือปฏิบัติและได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างมาตามรากคำศัพท์ที่พี่ปิงจดหรือว่าเขียนเอาไว้ให้ทุกคนดังนี้เลยนะครับนี่เลยนะฮะอย่าลืมนะทำความเข้าใจกันเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เฮ้ยแล้วเราจะจะพูดให้มันเป็นคลาสเรียนยังไงเนี่ยกำลังปรับ mood and tone ของตัวเองอยู่นะทุกคนขออภัยถ้าถ้า mood and tone ยังไม่ได้ขออภัยนะครับเพราะว่าเพราะว่ามันติดจริงๆมันติดที่แบบมองกล้องแล้วก็แบบนะครับอะไรแบบนี้นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ทีนี้ทุกคนครับเรามาดูกันนะว่า 经历 经验 ในตัวอย่างประโยคใช้งานอย่างไรนะครับอธิบายให้ทุกคนเห็นภาพจากรูปประโยคกันเลยนะฮะอ่าพี่ปิงจดพินิจไว้ให้ก่อนเลย 经历 นะครับและตัวล่างนั้นก็คือ 经验 นั่นเองนะฮะ我经历过อ่าการใช้คำว่า 经历 ในที่นี้นะครับจะเป็น verb เนาะสังเกตนะครับมีการใช้คำว่า 过 อยู่นะฮะ 过 เนี่ยมันเป็นตัวที่ใช้งานร่วมกับ verb นั่นเองนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าคือเป็น verb ละคือการใช้คำว่า 经历 นั่นเองนะฮะและต่อไปนะครับ很多ก็คือเยอะมากเลยนั่นเองนะครับเยอะมากมากเนาะ困难หรือว่า困难นั่นเองนะคือความยากลำบากนะครับสังเกตนะฮะการใช้คำว่า 经历 นั้นจะเน้นไปในเชิงว่าเป็นประสบการณ์นะครับอ่านี่เลย 经历 经验 เป็นประสบการณ์ทั้งสองตัวเนาะแต่ถ้าเป็น 经历过很多困难 ในประโยคตัวแรกของเรานะครับเป็นการพูดถึงว่าประสบการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะประสบการณ์ที่ผ่านมาหรือเคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับจะเน้นไปในเชิงประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับเพราะว่าการใช้คำว่าลี่นั้นเนี่ยมันจะเป็นคำศัพท์ที่บ่งบอกในตัวเองนะครับว่าพูดถึงอดีตหรือว่าเป็นช่วงเวลานั่นเองนะเป็นช่วงเวลาเป็นไทม์ไลน์นะครับก็คือประสบการณ์ในอดีตนั่นเองและต่อไปในตัวอย่างประโยคที่สองนะครับ这个经历让我成长了很多这个ก็คือสิ่งนี้นี่นี้นะครับหรือว่าอันนี้นะฮะ经历ก็คือประสบการณ์ประสบการณ์ในอดีตอันนี้ของฉันร่างวก็คือทำให้นั่นเองนะฮะ成长成长ในที่นี้นะครับก็จะแปลว่า เติบโตนั่นเองนะครับ นี่เลยทำให้ฉันเนี่ยเติบโตขึ้นมา很多เยอะมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะเรากำลังพูดถึงประสบการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาดังนี้นั่นเองนะครับ และต่อไปนะฮะ他有很多工作经验ในที่นี้นะครับ他ก็คือเขา有แปลว่า มี很多เยอะมากๆเลย工作ก็คือทำงานและ经验ก็คือประสบการณ์อีกเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าการใช้คำว่า经验นะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะใช้ในบริบทของการทดลองนั่นเองนะเป็นการทดลองทำหรือว่าเรียนรู้จากบางสิ่งบางอย่างมานั่นเองนะครับสังเกตจากรากคำศัพท์นะพี่ปิงจดเอาไว้ให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะ他有很多工作经验ก็คือเขามีประสบการณ์จากการทดลองผ่านการทำงานหรือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการลงมือทำขึ้นมานั่นเองนะครับ และต่อไปตัวอย่างประโยคที่สองนะครับ他经验过สังเกตครับ เจอคำว่า过อีกแล้วนะฮะข้างหน้าคำว่า经验เลยทำหน้าที่เป็น verb แล้วนะครับ เหมือนกันกับด้านบนนะ经历ก็เป็น verb ได้นะแล้วก็经验ก็เป็น verb ได้ด้วยเช่นกันนะครับ สังเกตจากการใช้คำว่า过นะฮะ很多เยอะมากๆเลย แล้วก็困难ก็คือความยากลำบาก和แปลว่าและ挑战挑战ก็คือ challenge หรือว่าความท้าทายนั่นเองนะครับ นี่เลยนะฮะเขามีประสบการณ์ผ่านความยากลำบากและความท้าทายมามากมายนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับมันแทบจะไม่ต่างกับตัวอย่างประโยคด้านบนเลยเนาะคือการใช้คำว่า经历เนี่ยก็คือ经历คือพูดถึงประสบการณ์ในอดีตเนาะแต่ถ้าหากว่าเราใช้คำว่า经验เมื่อไหร่นะครับมันจะเน้นหมายถึงว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจากการทดลองลงมือปฏิบัติ เน้นไปในเชิงของการเรียนรู้จากมันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนครับพี่ปิงจดสรุปเอาไว้ให้ดังนี้นะครับ经验จะเน้นไปในเชิงของการทดลองทำหรือลงมือทำและได้เรียนรู้หรือฝึกฝนดังนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็อาจจะเกิดจากการทำงานหรือว่าการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือความแตกต่างของคำว่า经历และ经验นั่นเองนะครับ
ติวสอบเอกจีนมปลายคนรุ่นใหม่วัยทำงานปูพื้นฐาน HSK สามสี่ห้า ALevel จีนกับพี่ปิง ECITutor